โอ้โห โอ้ย หางขาด โค้งว่าเลย แม่หางให้กูตกใจ โอ้ย โอ้ย ปาด มัดยาง เบิ่งบั้งไฟชายโอ้ครับ เสร็จแล้ว แข่งกันนะครับ ส่วนบั้งไฟผมขึ้นฮ้านเรียบร้อยครับ แข่งกันสามบั้งนะฮะ เดิมพันเหล้าหนึ่งขวดใหญ่ เดี๋ยวจะ โอ้ย ปาด โอ้ย โอ้ย เฟิ้นสวย โอ้ย เฟิ้นออก โอ้ย รูเล็กเกิน มันจะขึ้นแล้วอ่ะ เอาไป ตกลงมาฝน ไปอีกหนึ่งบั้ง ตกลงมาฝน โอ้ย ดินแรง
ตกใจเลย
โอ้โหย เบิ่งบ่ เดี๋ยว บั้งน้อยๆ บั้งชื่อ โอ้ย บั้งรอบดึกนะครับ เข้าเร็วเด้อเนี่ย เข้าเร็วเด้อ ซุบๆ เลยเด้อเนี่ย ไว้ โอ้ย ขนาดบั้งเล็กนะ
ซับบั้งเลยเด้อครับ บัดที่นี่เด้อ มือปืนเป็นสนวนครับ มือบั้งไฟเหมิด ซุบ โอ้โห เอาละครับ โอ้โห บุ๊บ โอเค
เอาแล้วนะครับ บั้งไฟพี่ชาญนะครับ แข่งกันเหมือนเดิมครับ ซุบๆ เลยนี่
นี่
โอ้ เก่งฮะขนาดนี้เนี่ย ผู้นี้ก็เลย ว้าว โอ้ย ไม่เห็น ไม่เห็น
สวยมากอะ
โอ้ โอ้ย เบิ่งบ่ทันเลยวะ
โอ้โห ยาไม่ธรรมดาเว้ย
เอาแล้วนะครับ เอาแล้วนะฮะ
โอ้ย โอ้ย สั่นไหว
เอานะครับ ของช่างไก่ขึ้นสวยงามเลย ของชายอู่นะครับ แล่นไปไกลๆ เสียว ว้าว โอ้ย
โอ้ย